เป็นเทรนด์ของการแต่งงานในยุคนี้แล้ว ที่คู่บ่าวสาวจะต้องมีภาพเวดดิ้งไว้คอยประดับในงานวิวาห์ซึ่งเวดดิ้งสตูดิโอที่ผุดขึ้นมากมาย ต่างตอบสนองในด้านความสะดวกสบาย ไม่ว่าจะเป็นภาพถ่าย ของชำร่วย ชุดวิวาห์ที่บริการครบวงจรที่เดียวเสร็จ แต่แทบไม่มีใครรู้ว่า มีเวดดิ้งหลายแห่งใช้วิธีหมกเม็ดสัญญา และขูดรีดเงินคู่บ่าวสาวอย่างไม่เป็นธรรม
งานแต่งงานถือว่าเป็นความฝันนะครับของคนหนุ่มคนสาวของคู่ที่จะแต่งงานกัน แต่ว่ากลับมีคนหาประโยชน์จากความฝันของคนหนุ่มคนสาวเหล่านี้นะครับ วันนี้เราคุยกับคุณวินนะครับ คุณภูริต เนติมงคลชัย ช่างภาพและ เวดดิ้งแพลนเนอร์ ที่จะมาแบ่งปันประสบการณ์แล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับงานแต่งงานนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่วินค่ะ
ก่อนอื่นผมต้องขอบคุณพี่วินก่อน
ผมครับ
อืม
ที่กล้ามาพูดเรื่องนี้
ดีครับ
เพราะว่าน้อยคนที่จะกล้าพูด พูดแล้วเดี๋ยวก็จะถูกหาโจมตีทางโน้นทางนี้ต่างๆแต่ว่าการพูดครั้งนี้ก็จะช่วยให้ความรู้แล้วก็ไม่ให้ประชาชนหลายคนเนี่ยตกอยู่ในหลุมพรางนี้
ค่ะ อือหือ ใช่ค่ะ อืม
อืมเริ่มต้นเนี่ย
หวังหวังเช่นนั้นครับ
ครับผม
<chuckles>
ยุคนี้เนี่ยคู่บ่าวสาวใช้บริการ Wedding Planner Wedding Studio กันมากแค่ไหนอะครับ
ก็จริงๆถ้าในมุมมองผมผมว่ายัง ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับก็คือ
ค่ะ
เอ่อแล้วแต่ perception ของคนว่าเริ่มต้น
อืม
จะแต่งงานเนี่ยเขามีความรู้ทางด้านงานแต่งงานมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
ถ้าคนที่ไม่มีความรู้เลยคือผมแน่นอนครับทุกคนเป็นมือใหม่ที่จะแต่งงาน
อือหือ
ครับ
เอ่อเขาก็จะวิ่งไปหาสิ่งที่เขาเห็นง่ายๆชัดๆก่อนก็ส่วนใหญ่ก็มักจะเป็น
ค่ะ
wedding studio
อืม
อืม
ซึ่งจริงๆเอ่อเขาก็ช่วยได้ครับแต่ว่าได้มากได้น้อยก็ก็อีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
อืม
คือดูเหมือนจะจัดการให้ทุกอย่างแต่คนที่เป็นมือใหม่ทั้งหลายเนี่ยพอตัดสินใจไปใช้บริการจาก
ใช่
เวดดิ้งสตูดิโอ เหล่านี้ก็มีบาง wedding ที่มีอาการหมกเม็ด
ครับ
นะคะโดยหลักๆเลยก็คือเรื่องราคาก่อนเลยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะพยายามประโคมว่าราคาประมาณหลักหมื่นต้นๆเอาเข้าจริงหลายหมื่นถึงหลายแสนอันนี้เป็นเรื่องจริงใช่ไหมคะพี่วิน
เอ่อก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องจริงนะครับแต่ว่า
ค่ะ
ผมยืนยันว่า สตู wedding ที่ดี
ค่ะ
ก็มีเยอะ
อืม
สตูที่ไม่ดีก็มีเยอะ
ก็มี ค่ะ
เอ่อสิ่งที่เราทำได้ในฐานะเป็นผู้บริโภคก็คือต้องดูแลตัวเอง
ค่ะ
อืม
ครับ
อืม ตอนนี้เนี่ยมันมีเคสที่ดังมาก
อืม
แล้วหลายๆครั้งเนี่ยก็มีการพูดคุยกันไปถ่ายกันที่ต่างประเทศ
ครับ
เล่าให้ฟังหน่อยครับว่ามันเกิดกลโกง มันมีวิธีการยังไงครับทำให้คนที่เข้าใช้เข้าไปใช้บริการเนี่ยรู้สึกเอาเปรียบนะครับ
เอ่อจริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่เคสนี้เคสเดียวนะครับจริงๆเป็นหลายๆเคสที่ที่จริงๆแล้วคนในภายในวงการ wedding คนที่ทำงาน wedding เนี่ยทราบกันดีอยู่แล้ว
ค่ะ
เอ่อเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นแทบจะประจำ
ครับ
อืม
อยู่ที่ว่า คู่บ่าวสาวที่จะแต่งงานเนี่ยโชคร้ายไปเจอใครเข้าแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็อย่างเช่น
ค่ะ โอ้
วันนี้ มาจำกับที่นี่ไว้
ครับ
ค่ะ
ในราคาเริ่มต้นที่น้อยอย่างที่เมื่อกี้คุณลูกน้ำพูด
อืม ค่ะ
แต่ถึงเวลามันเกิดการ
อืม
ขายรูปเพิ่มหรือว่า
ครับ
อืม
มีการหลอกล่อด้วยวิธีต่างๆอะไรเงี้ยที่แบบที่จะทำให้ลูกค้าต้องเสียเงินเพิ่มอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
โดยที่แบบว่าผมว่าบางทีมันก็เกิน limit ของความความ
อือ ๆ
เป็นมนุษย์ไหมขนาดนั้นไหมอะไรประมาณนี้ครับ
อืมเอากำไรกันเกินไปไหม
อืม
อะไรแบบนี้
ใช่ใช่ผม
ใช่
นะคะ
ว่าจริงๆเรื่องเงินกับบางคนเนี่ยครับเงินหลักล้านหลักแสนมันไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่เลยครับเป็น
ค่ะ
ครับ
เรื่องเงินแสนอาจจะเป็นเรื่องใหญ่ของเรา
อืม
อืม
แต่บางคนเงินล้านไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่ของเขา
อืม
เขาจะจ่ายเงินเนี่ย
อืม
หลักล้านหลักแสนไม่ได้เป็นเรื่องยากแต่ผมว่าสิ่งที่เขาเสียคือเขาเสียความรู้สึกเขาเสียความรู้สึกของอารมณ์ดีๆของงานแต่งงานเขาที่จะเริ่มต้นดีๆนะครับ
ค่ะ เออ ค่ะ อืม
หรือว่าเสียความรู้สึกเขารู้สึกว่าเขาเขา
อืม
friendly เขาเขาเป็นมิตรกับที่นั้นๆอะไรเงี้ยแต่ว่า
ค่ะ
อืม
แต่ว่าโดน tricky โดนอะไรเงี้
ใช่
อืมค่ะ
ยครับผมว่า
ตามข่าวเนี่ยมีเคสหนึ่ง
สร้างงานมาด้วยกันเนาะอืมค่ะ
ที่บินไปถ่ายที่ต่างประเทศนะครับ คู่บ่าวสาวเนี่ยคือก็มีฐานะอยู่แล้ว
อือฮึ
ลงทุนจ้าง
ๆ
เวดดิ้งสตูดิโอ ไป เห็นบอกว่าไปกัน สี่ห้า คนนะครับ จ่ายค่าตั๋วเครื่องบินให้ ดูแลเลี้ยงอาหารให้ มีค่าโรงแรมให้ทุกอย่าง ลงทุนหมดไปหลักหลายแสนนะไม่ใช่แค่หลักแสน
โอ้โฮ
หลักหลายแสน แตะแตะหลักล้านนะครับอันนี้เป็นเคสที่เกิดขึ้น
อืม ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายเนี่ยได้รูปไม่ถึง ยี่สิบ ใบ
โอ้ ลงทุนไปถ่ายต่างประเทศเลยนะคะอื้อฮือ
ใช่ อืม อย่างนี้นี่เกิดขึ้นบ่อยไหมครับ แบบนี้ครับ
ที่ผมรู้ว่าเกิดขึ้นบ่อยนะครับ
อืม
แต่ถามว่า wedding stu หรือว่าหรือว่าคนที่ทำอะไรลักษณะนี้เขา เขาทำผิดกฎหมายหรือเปล่าเขาไม่ทำผิดกฎหมาย
ค่ะ
ครับ
เขามี paper ให้เซ็น
อืม
เขามีทุกอย่างทำของเขาปกติ
อืม ตอนที่เข้าไปเซ็นเนี่ยเขาเขาบอกว่ายังไงครับทำไม
ค่ะ
เพราะว่าส่วนมากเนี่ยสมมุติเป็นผมนะ
อืมๆ
จะต้องเสียเงินหลักจะหนึ่งล้านแล้วก็ได้ไม่ถึงยี่สิบรูปผมไม่มีทางเซ็นอยู่แล้ว แต่ทำไมถึงไปตกหลุมพรางตรงนั้นได้ครับ
รายละเอียดมันเป็นยังไงคะ?
เอ่อโดยส่วนใหญ่ที่ผมรู้นะครับซึ่งผมก็ไม่เคยโดนหลอกด้วยตัวเองนะฮะแน่นอนเอ่อ
ค่ะ
สิ่งที่เขาจะเลี่ยงคือเลี่ยงจำนวนของของภาพที่จะได้ว่าเท่าไหร่
อืม
หรือว่าบางที ก็บอกเลยครับ
ค่ะ
แต่ว่าด้วยความเป็นมือใหม่ของของบ่าวสาวเนี่ยก็ไม่ได้รู้ว่าเอ๊ะจริงๆแล้วรูปที่ที่จำนวนขนาดนี้จะยี่สิบรูปสามสิบรูปห้าสิบรูปแล้วแต่
ค่ะ
whatever เนี่ย เขาจะพอใจหรือยัง
อืม
แต่ส่วนใหญ่ ก็รูปเราอะครับ
ค่ะ
ไม่อยากจะโดนลบทิ้ง
อืม
เราก็อยากจะเก็บให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้
ค่ะ
เอ่ออย่างที่ผมเคยฝากไว้ในในในเพจตัวเองอย่างนึงคือว่า
อืม
อย่าไปคิดว่างานแต่งงานเนี่ยมันเป็นครั้งเดียวในชีวิต
ค่ะ
ผมอยากให้คิดว่ามันเป็นครั้งเดียวในชีวิตนะครับแต่มันไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิต
อื
อืม
ม
เงินที่มีเงินที่เก็บมาเนี่ยแทนที่จะมาจ้างพวกผมราคาแพงๆเนี่ย
ค่ะ อืม
เอาไป ฮันนีมูนไหมครับ
ฮันนีมูน
เออ ความสุขส่วนอื่นยังมีอีกนะ
ส่งลูก
ใช่
หลังแต่งงานนี้
ไปเรียนที่ดีๆ
ใช่แต่ทั้งนี้ทั้ง
ค่ะ
อืม
นั้นเนี่ยมันอยู่ที่ความตรงกลางว่า
ค่ะ
เรามีเท่าไหร่
อืม
เราจะจ้างใครเท่าไหร่
ค่ะ
ครับ
เราไม่เดือดร้อน
อืม
แต่ละคนมีเงินไม่เท่ากันแต่ละ
ค่ะ
ครับ
คนเห็นความสำคัญของงานแต่งงานไม่เท่ากัน
อืม
อยู่ที่ใครจะคิดยังไงและรู้สึกยังไง
อืม
ค่ะ
อืม คือ
ก็คือในสัญญาเนี่ยมันไม่มีเขียนบ่งบอกอะไรว่าจะได้กี่รูปไม่กี่รูป แต่ว่ามันได้สองทางนะ คือไม่ได้บอกว่าจะให้มาก แต่ก็ไม่ได้บอกว่าจะให้น้อย แล้วแต่กลเม็ดของเขา
ใช่ อืมอย่างในกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ
นะคะ อืม
หลังจากที่คู่บ่าวสาวคู่นี้เนี่ยได้รูปไปทั้งหมด สิบแปด ภาพ
อืม
หลังจากที่จ่ายค่าตั๋วเครื่องบินต่างๆ หลักหลายแสนจนแตะแตะหลักล้านเนี่ยสุดท้ายทาง
ค่ะ
เวดดิ้งสตูดิโอ บอกว่าถ้าอยากได้มากกว่านั้น อยากได้รูปที่ สิบเก้า ยี่สิบต้องจ่ายภาพละ
อืมจ่ายเพิ่มสิ
สองพัน บาท
โอ้โฮ ภาพละ สองพัน
แล้วการถ่ายรูปแบบนี้ส่วนมากก็จะถ่ายกันในหลัก
ค่ะ
หนึ่งร้อย ถึงหนึ่งพัน
อืม
ภาพนะครับคือถ้าอยากได้ครบทุกอย่าง
โอ้โฮ
สองพันภาพคูณไปสิ
อืม
ก็แตะหลักอีกหลายแสนอีกแล้วนะครับถ้าเกิดจะได้ทุกภาพ
สมมุติเอาแค่สิบภาพก็ปาไป สองหมื่น แล้วนะคะ
อืม
ก็เรียกว่าฟาดกำไรหักคอกันอย่างนั้นก็ว่าได้นะคะทีนี้ถ้าสมมุติว่าคู่บ่าวสาวเกิดไม่เอา
เนี่ยนะครับ อืม
ฉันไม่ยอมเสียเงินภาพเหล่านั้นทำไงคะ ก็คือ delete ลบไปเลยเหรอคะ
ก็ก็ส่วนใหญ่ก็คือ delete ทิ้งแหละครับ
ค่ะ
อืม
อืม
ไม่มี ถ้าเป็นผมนะ ถ้าผมเป็นช่างภาพนะ ภาพพวกนี้เอาไปก็ทำอะไรไม่ได้อะ
โอ
สม้มติคุณปาจรีงานแต่งผมเป็นช่างภาพจะเอาไปเก็บไว้ทำอะไร
ค่ะ เออๆ ดูเพื่ออะไรอย่างงี้ค่ะ
เขาเขาไม่ได้เอาไปให้กันแบบว่า เออ แบบมีด้วยน้ำมิตรไมตรีด้วยน้ำใจอะครับ
อือๆๆ
นี่แหละครับไอ้คำว่ามิตรไมตรีเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ครับ
โอ้
เป็นสิ่งที่ที่คนหลายๆคนรู้สึกว่าคนไทยน่าจะเห็นใจกัน
ค่ะ
แต่ผมว่าคนที่ทำธุรกิจที่ลักษณะแบบนี้เอ่อก็ก็อาจจะไม่รู้สึกอย่างอย่างเราๆที่เข้าใจ
อืม
อือ ๆๆ
กันนะครับแล้วก็สิ่งที่ได้ครับ
อืม
กับสิ่งที่เสียไปอ่ะอยู่ที่ว่าใครจะเห็นคุ้มไม่คุ้มแต่ผมว่าเราในฐานะผู้ผู้ให้บริการนะครับน่าจะเห็นใจกันบ้างแค่นั้นเอง
ค่ะ ค่ะ อืม
อืม อืม แล้วเคสพวกนี้นี่มัน มันไม่ได้ผิดกฎด้วยใช่ไหมครับ ไม่สามารถฟ้องร้อง ไม่สามารถไปหาตำรวจได้ด้วย
เท่าที่ผมทราบนะครับที่ผมเคยอ่านสัญญาพวกนี้ก็ก็คงลำบาก
ค่ะ
เอ่ออย่างที่ผมบอกเลยครับเราในฐานะผู้บริโภคต้องดูแลตัวเอง
อืม
อืม
ซึ่งจริงมันไม่ได้เป็นเรื่องยากครับ
อืมนะคะ แล้วก็อีกปัญหาหนึ่งที่ได้ยินกันมาบ่อยครั้ง
อืม
ก็คือเวลาที่เราซื้อเป็นแพ็กเกจนอกจากการถ่ายภาพก็จะมีการแถมชุดเจ้าสาว แต่ชุดเจ้าสาวนี่แหละคือตัวปัญหา เขาบอกว่ามีการหมกเม็ด หมกเม็ดยังไงคะพี่วิน
อ่าจริงๆมันไม่ใช่แค่ชุดเจ้าสาวครับจริงจริงจริงเขาสามารถหมกได้ทุกอย่าง
ค่ะ อืม
ถ้าเราไม่ดูแลตัวเอง
ค่ะ
เอ่อผมว่ามันเป็นเรื่องเบสิกไม่ใช่เฉพาะวงการเวดดิ้ง
ค่ะ
เอาเป็นว่าเราวันนี้จะไปจองรถหรือจะไปซื้ออะไรก็แล้วแต่แต่ว่าก่อนที่เราจะมัดจำอะครับถ้าเรายังไม่เห็นของที่เราจะได้จริงๆ
อืม ค่ะ
ไม่เห็นรถรุ่นที่เราจะได้จริงๆ option ข้างในมีอะไรจริงๆที่เราจะใช้ที่เราจะขับเนี่ยเราก็ไม่ควรจะวางมัดจำไหมครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าอย่างชุดแต่งงานเนี่ยบางที่ที่ทำก็คืออย่างเช่นเข้าไปถึงแล้ว
อืม
มีชุดให้เลือก limit ถ้าอยากจะได้เพิ่มก็ต้องเพิ่มเงินอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆจริง
ค่ะ อืม
มันก็ไม่แฟร์นี่แหละครับอย่างที่เรา
อืม
เออ
รู้
หลายคนบอกว่าให้แพ็กเกจราคาเท่านี้อะราคาประหยัดหน่อยแต่ชุดเจ้าสาวที่มีมีแต่ชุดเยินๆอะไรแบบนี้เป็นต้น
อืม อื มคือพี่วิทย์เล่าให้ฟังก่อนที่จะเข้ารายการบอกว่าถ้าเกิดเขาบอกว่ามีชุดเจ้าสาวให้ให้เขาเอามาให้ดูเลยว่าชุดเป็นแบบไหนถ้าเกิดบอกว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
สองหมื่น แถมเจ้าชุดเจ้าสาวให้ด้วยเอามาให้ดูก่อนบางคนบอกว่าเห็นในภาพอย่างหนึ่งกว่าจะไปเห็นของจริงอีกแบบหนึ่งอันนี้ก็น่ากลัวเหมือนกัน
อืม ค่ะ เออ นะคะ
อืมเนี่ยนะครับจากประสบการณ์ที่ทำงานมาเนี่ย
อืม
ครับ
เจอเคสพวกนี้ มากๆเนี่ยเวลาแนะนำคนอื่นแนะนำยังไงครับเวลาจะให้ดู เวดดิ้งสตูดิโอ ต่างๆนะครับ
เอ่อผมว่า Wedding Studio เนี่ยเขาก็มีมาตรฐานการทำงานของเขา
ค่ะ
แต่ละที่มีมีการให้บริการที่แตกต่างกันไปนะครับเอ่อที่ไหนก็ได้
อืม ค่ะ
ที่เราดูว่าเราจะจ่ายเงินแล้วเราต้องรู้ว่าเราจะได้อะไร
ค่ะ
ครับ
คุณไป Wedding Studio อย่าลืมว่าคุณไปเพื่อถ่ายรูป
ค่ะ
อย่างแรกนะครับ
อืม
แล้วลองเคยถามไหมครับว่าช่างภาพคนที่ถ่ายให้กับงานที่เราชอบเนี่ยเราจะได้อย่างนั้นหรือเปล่า
อืม
คนเดียวกันไหม
ค่ะ
คนที่ถ่ายนี่ยังอยู่หรือเปล่า
ใช่
เอ่อเราไปเพื่อที่จะได้ชุดแต่งงานมา
อืม
ค่ะ
ได้ทุกอย่างมาที่เขา provide ให้นี่แหละครับ
อืม
แล้วหน้าตามันเป็นยังไง
อืม
ถ้าเกิดว่าก่อนที่เราจะวางเงินเนี่ยเท่าไหร่ก็ได้ครับจะถูกจะแพงมีความหมายกับทุกคนหมด
อืม
แล้วเราจ่ายไปแล้วเราจะได้อะไรขอให้เห็นสิ่งที่เราจะได้จริงๆครับ
ค่ะ
อืม
ผมว่าเราก็จะจะปลอดภัย
ไประดับหนึ่งแล้วเนาะค่ะ
จริงๆใช่มันไม่มันไม่ใช่เฉพาะกับ wedding หรอกครับมันเป็นกับมันเป็นกับทุกวงการใช่
ทุกเรื่องอืม
อืมครับผมจากกรณีนี้นะพี่วินเห็นว่าเขียนใน
นะคะ
Facebook แล้วก็เริ่มมีคนโจมตีบอกว่าโอ้โหก็พี่ก็เป็นช่างภาพเป็น wedding planner เหมือนกันตั้งใจจะ
อืม
discredit ฝั่งตรงข้ามอะไรเขาหรือเปล่าตอบยังไงครับเรื่องพวกนี้ครับ
เอ่อผมพยายามทำสิ่งที่ผมทำได้เอ่อตั้งแต่ที่ผมเริ่มทำงานมาผมชีวิตผมดีขึ้น
ค่ะ อืม
สังคมให้โอกาสผมมากขึ้นในการที่จะติดตามงานผมให้โอกาสผมจ้างงานผมจ้างงานทีมผม
ค่ะ ค่ะ
ผมรู้สึกว่าสิ่งที่ผมทำอ่ะผมทำเพื่อให้คนไม่โดนหลอก
ค่ะ
อืม
ผมทำเพื่อสังคมตอบแทนกับที่เขาให้ผมบ้างเอ่อถ้าใครจะคิดว่าผมทำเพื่อชื่อเสียงตัวเองผมมีประมาณนึงอยู่แล้วที่ผมพอใจ
มีงานมีอะไรอยู่แล้ว
ผม มีงานที่ผมเยอะมากอยู่แล้วที่ผมไม่ได้ต้องมามาที่ไหนเพื่อมาหางาน
อืม
ค่ะ
นะครับ
ครับผม
ก็จริงๆคือทำเพื่อไม่อยากให้ใครโดนหลอก
ครับอ่าวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับพี่วินอย่างที่พี่วินพูดเอาไว้นะครับงานแต่งงานเป็นครั้งเดียวในชีวิตก็จริงนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่เหตุการณ์เดียวที่เป็นเหตุการณ์สำคัญนะครับหาทางสายกลางเอาไว้
อืม ค่ะ อืม
balance เอาไว้นะครับให้ภาพมันสวยแต่ก็อย่าไปลงทุนทุ่มแรงทุ่มใจทั้งหมดไปกับงานแต่งงานงานเดียวขอบคุณมากๆครับพี่วินวันนี้ครับ
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่วินคะ
ดีครับ ดีครับขอบคุณครับ
แล้วก็พูดถึงหนังสือนะคะจากสำนักพิมพ์ Rester Book นะคะโดยคุณดำรงวงศ์โชติปิ่นทองที่เรานำเสนอไปมีทั้งหมด แปด เซตแล้วก็นำมาแจกคุณผู้ชมด้วยนะคะใครที่สนใจรู้สึกว่าส่ง เอส เอ็ม เอส มาลุ้นมากว่าจะได้หรือเปล่าอยากจะซื้อให้ใครเป็นของขวัญนะคะสามารถโทรไปสอบถามตามเบอร์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอก็ได้ค่ะแต่ถ้าใครอยากลุ้นกับรายการเรายังคงส่ง เอส เอ็ม เอส นะคะบอกเล่าข่าวหรือเรื่องราวที่คุณผู้ชมสนใจมาได้ค่ะ สี่ หนึ่งห้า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 เจ็ด ค่ะ
ครับเนี่ยนะครับเมื่อสักครู่เห็นแล้ว เอส เอ็ม เอส ส่งมาอยากได้หนังสือกันเต็มเลยนะครับอ้าวช่วงหน้านะครับติดตามคุณบรรจงจะไปปิดคดีที่ไหนกันครับ
ค่ะ